เฮ้ยแต่แม่เพิ่น
ดีค่ะ
ตามไผนี่ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ
ตามพี่น้ำมนต์หรือว่าตามพี่หมิวหรือตามใครเนี่ย
จาก
ไอตอนไปเอาตอนไปเอาซีเรียลนะผมผมมองหน้านี่คือแบบไอบอกให้ไปเอถืออย่างเดียวเลย แล้วแล้วค่อยค่อยมองเข้าไปได้แต่คนง่วง
เกิน
เอาของพี่น้ำมนต์เหรอน่ะ
โอ้ ห่อใหญ่แท้
กลัวพี่น้ำมนต์ดุเหรอ
อืม
กลัวพี่น้ำมนต์ดุใช่ไหม
ไปขโมย
โอ้ยแบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่ง
ขอหรือยังขอบคุณพี่น้ำมนต์หรือยัง ขอบคุณค่ะหรือยังคะ
ยังเลย
ขอบคุณหรือยังไหน ขอบคุณให้ป้าปูดูหน่อย
ขอบคุณไปเอเลย
อะไรอ่ะ
ขอบคุณพระเอเหรอ
โอ้
โอ
เอาของพระเอ
แผล
้
เหรอ
เดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็หายแล้ว
เออของพระเอเหรอ
นางว่า
โอ
แบ่งแบ่ง
้
นี่ก็น้องน้ำมนต์ก็
เอาให้ให้พี่มนต์กินด้วย
ขนมห่อใหญ่เลย
ให้พี่มนต์กินด้วยอื้อเขินเขินนะ
เอ้ยของใครปะน่ะเบ
เขินอ่ะเอาให้แล้วก็เขิน
ย
โอ
เออ้
เขิน
มันคือเขินเป็นแท้
โอ้โหเขินเหมือนสาวเลยนะ
อืม
ไอไปเล่นหมากับหมาอยู่ประตูว่าหมาเปิดประตูได้
หมาเปิดประตูนี่
มาเปิดประตูได้แล้วเหรอโอ้
เอา
เออ
เก่งป่านนั่น
ปาด
มันหูจักไม่น้อยไปดินดิ้นนำแล้ว
เปิดได้นะ มันมันดูแล้วมันก็เปิดตามนะ
เปิดมันเปิดเธอแล้วไปแต่ข้างเห็นมันเปิดได้เจอ
มันเลื่อนออกมาแล้ว
เอา
อื
มันเลื่อนได้นะมนต์เนาะ
ม น่า
ตีมันเหนียวไง พื้นห้องมันตีมันเหนียว
มันคือฉลาดแท้บัดนี้
อืมมันฉลาดนะมัน
มีน้อยแบ่งแม่ดาด้วยลูก
แบบนี้ถอดจากห้องน้
ขังมันไว้บ่ได้แล้วบัดนี้มันสิออก
กินข้าวอิ่มก็จะ
ประตูอะ
โอ้ย
ไปทำอาบ
โอ้ย
อ
น้ำ
หัวหัวโขก
ืม
จะโทรไปหาป้า
แบ่งแม่ดา
เสียงอะไร
แล้วก็ว่าจะเอา สองแสบไปอาบน้ำแล้ววันนี้นะมนต์
เสียงอะไร
ประตูไม้ก็เปิดเองนะเอามือแงะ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 เมา
ก็มันมันเหนียวมากเลยใช่ไหมยา
ใช่ อ่า เอาไปอาบน้ำ
มันเริ่มเหนียวแล้วตีมันมันเลยเปิดได้ตัวเลื่อนนะถ้าไม่เหนียวมันก็
อืม
อืม
ลื่นเลย
โอ้
เออแต่เราอาบนี่ผัดเป่ามีเปลี่ยนเป่า
มินไป
ต้องล็อกไว้
เจอมันมีเปลี่ยน
มินจะไปด้วยไหม พาเลโก้กับล็อกกี้ไปอาบน้ำไปไหมคะ
ไปมา ก็เลยว่าได้ยกมาเดี๋ยวนี้นะปุ๊เมื่อกี้เนี่ยเอาไปเอาเป็นมือขี่คอ
เหรอ
เออ
อุ้มเลยก็มันก็ไม่ได้มันก็หอด
เออ มันโดดเนาะ
อืม
มันกระโดดเสือ
โอ้โห
อืม
โอ้พี่แบะคอพี่
เยอะ
แล้วมันก็เอาไม้ตีมันเลย
ใคร
เว้
เออไม้
ย
ใครใครเอาไม้ต
ตีมันเลยเหรอ
ี
มากระโดดหยุมก็เสร็จแล้ว
ใครใครตีใครตี
โอ้โห
โอ้หนู
โอ้ ย
เสร็จแน่ เสร็จแน่ เสร็จแน่
มา
เออเอาไม้ตีตัวคุ้มเลยดิ
หมาตัวใหญ่กว่าแล้ว
แบะอยู่คอมันอยังตีหมา
อืม
หมามัน กระโดดเจอกระโดดเจอ
มินน้อยไม่กินข้าวเห็นไหม
กินข้าวไหม เอาใส่นมไหมใส่นมกินไหม
เออ ข้าวบ่กินนี่
ไม่ค่ะ บอกว่าขอบคุณพี่น้ำมนต์ไม่ขอบคุณพี่น้ำมนต์เลย ของพี่น้ำมนต์อะ
ขอบขอบคุณพี่น้ำมนต์เร็ว ของพี่มนต์
ของพี่มนต์นะไม่ใช่ของป้าเอนะ
เออ
ของคุณป้าเอ
เพิ่นบ่สน
ไม่ใช่ของป้าเอนะ ของพี่มนต์
กินเฉยเพิ่น
ก่อนพี่หมิว
เพิ่นป้อนอีกต่างหาก
ย่าบอกว่ากินเยอะๆ จะได้สูงเหมือนพี่น้ำมนต์เหมือนพี่โอ
อันตอนเจ้าหาเซอร์คอยน่ะคอยคอยเห็นนี่มินยางมาแล้วคอยคอยเบิ่งคอยมองกันนะแล้วแล้วน้องแล้วแบบไปมองไปไปถือแน่ถือแน่ถือแน่อยู่
สัญญาณอายหาย
เออ
ยันอายหา ยันอายเว้าอายเพนมีเว้าเผลออายกระสาวตื้น
แต่ แนมหน้าเพิ่นละเขินเด้แหล้ว
เออยันอายเว้าอันมีเขากินแหละ
อืม
อย่าชี้อย่าชี้
ค่อยรับตากันเลยอยู่งงอยู่
ถือแน่ถือแน่บ่ อายเขายังไม่ตื่น
เอ๊ะไปเลย
น้ำมนต์บ่ทำท่าหายเพิ่น
อืม
ยันอายหากินของอาย
อืม
ครบแล้วบอกหาใคร
เดี๋ยวอีกสักนาทีหนึ่ง
บอก
พี่แม่งควายเลยนี่ของอายควายเลยนี่
อ้าว ไม่เห็นปอนพี่น้ำมนต์เลย
อ้าว นี่มิน
ฮะ
ของพี่โอมนะ ไม่ใช่ของพี่มนต์
เจ้าของเจ้าของยังไม่ตื่นเลยเจ้าของ
เฮ้
ดูพี่มิวก็กินด้วย
อ บาทนี
มิวมิว้มิวมีส่วนร่วมคิดแล้วมิวเอ้ยของพี่โอม
เออ โดนดุแน่ ๆ เลย
แอดมินเอามา
กลับมาหายแล้วสิ
เฮ้
แอดมินต้องยอมรับนะ
ย
เพราะว่าเอามาแบ่งพี่หมิวของพี่โอมนะ
มานั่งกินหน้าตาเฉยเลย
โอเคไหม
โทรไปหา
พี่โอมพี่โอมตื่นมาถามหา
โทรโทรไปหาลุงก็เวลาอนุมัติเพื่อเฮาเอามาไปอาบน้ำโยมนี่มื้อนั้นไม่เอาไป
โอ้กินเลยกินเลย
เป็นเดินทางมาเหรอบอ
ก็บอกว่า น้ำมนต์บอกว่า เอาไปอาบ
มา
น้ำมนต์เนาะเด้อพอขอพอเด้อ
กินแทนข้าวเช้านั่นน่ะ
ไม่เบอร์
เอามาไปอาบน้ำมื้อนั้นลุงยันยะเฮายันยะยันยะ
อืม
ไม่ได้
ผู้ขับรถยันเพนเลยแหละมีเฮาไป
แต่ก็ลองถามหมดแล้ว
อืม
เจ้ากับเพิ่นเพิ่นกับพ่วมพ่วมมาละมั้ง
ยันยะผู้ขับรถ โอ้ยได้ยินแอนบอกว่าถึงตีหนึ่งตีสองคนละมะแรงนี่วะ
เพื่อสิแวะ
เอาเพิ่นเพิ่นสิ
ไปเที่ยว
พุ่นแวะพี่เนาะ
ไปเที่ยววันนี้ก็
บอก
อืม
ทั้งวัน
บอกไปกับแม่น้องน้อยค่ะบอก
ไม่รู้ว่าบอกว่าแอนแอนเป็นเม้นเข้ามาในช่องบอกว่า
หรือว่าหรอก
วันนี้ก็จะเที่ยว
แวะเที่ยวไปเรื่อยๆเลย
ฝากดูน้องอ้าวน้องฟางด้วยสะเปียว
อ้าว
บอกบอกว่าดูน้องฟางหน่อยนะเอาน้องฟางลำหน่อยนะย่าเพิ่นวันจะเที่ยวทั้งวันวันนี้
โอ้ยแสบเลย ลาม
อืม
เฮาก็ไปเที่ยวน้ำมนต์เนาะ
นั่งสวยๆค่ะ นั่ง
มนต์
เออไปแล้วก็
สวย
เฮาก็ไปเที่ยวเนาะ
เที่ยวแหละ
อายิ้มแล้ว
พอเขาบอกพอเขาก็บอกเลยว่าเรามามื้อนี้
บอกแล้ววะเออมามื้อนี้ละ
ตอนโทรไปขอตอนโทรไปขอตังค์แม่ละ
ๆ มามื้อนี้
ว่า
บาย
ล่ะแต่ว่าฮอดคำๆหมดละ
เออมาก็บ่ทันได้ฮอดง่ายแหล้ว
มามื้อนี้ละ
เผลอๆมาถึงคืนนะเผลอ
ไปซ้อนแล้ว
เออฮอดคำๆฮอดดึก
แต่แต่แต่ไม่ฮอด แต่สาวจะเถอะเพื่อแบบเวหันเวนี้
ผมต้องเที่ยวนะ
อืม
ไปไงก็ต้องเที่ยว
อ่าเที่ยวเราคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะมินเนาะ
ๆโอเคไหมยิ้ม
โอเคไหมมิน
โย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 
เออ
โอเคไหมไปเที่ยวไป
ฮะ
เออ
เที่ยวไปเที่ยว
ไม่ให้ไปด้วยหรอก
แต่เราไม่มีตังค์นี่จะนี่สีมินเราจะ
ไปเที่ยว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 
ไม่ให้ไปด้วยหรอก
เอาตังค์ที่ไหนไปเที่ยว
ไหนตังค์
ฟังไงบอกไปเที่ยวไง
ฮะ ดูตังค์ก่อนไปเที่ยวน่ะ
แล้วเราบอกมาปะแล้วเราก็มาเยอะ มามาพี่น้องวันนี้
เจ้าของซีรีส์ไม่ทันตื่นหยิบมากินอร่อยอร่อยเลย
เฮ้ยแอดมินมีความผิดแล่้ว
นี นี่
อันนี้ก็ถ้าพี่โอมช่วยผมพี่โอมตื่นมา
มาครบแล้ว
โดนแน่เลย
พี่ใกล้ พี่โอมมีกายเขียวอยู่
มินโดนแน่เลย
ตายแล้ว ไม่ได้พี่โอมใจดีเนาะแอดมิน
เมื่อนี้เนี่ยเรานะฮะก็
ใช่ไหมมิน
พี่โอมใจดี
รู้
กลัวพี่โอมหรือเปล่า
ใช่ไหม
เจอผู้เหนียวแต่นึง
ไม่กลัว
โอ้ไม่กลัวเธอด้วย เนาะ
นี่ขนาดตาก็ไม่ได้เหมือนพี่กูน้องยังกลัวกูเลยเนี่ย
เออ
ป้าป้าป้ามาพาเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ปะปะ
มาป้า
ไป
อย่าหกนะอย่าหกนะของพี่โอม
ทางบ้านบ้านน่ะ โอ้ตั้งกล้องกันในเดิน
ก็ได้เวลาแล้วนะคะเก้านาฬิกานะคะ
ไปไปเร็ว เออถือให้ เอาแล้ว เอา
เอาคุณให้พี่มิวถือพร้อม แดดเริ่มออกนะคะสีตอนนี้ ยาชีก็เตรียมจุดธูปนะ นางรำก็เตรียมพร้อมนะคะ
นี่ไปไหนอ่ะ
เอ้านางรำนางรำหอบถุงขนมพร้อมบ่ฮะ
นางรำยังหิวอยู่
โอ้ยรำแบบไหนเนาะบาดนี้ทั้งรำทั้งกินบาดทีนี้ <laughs> อืมไปรำก่อนค่อยกินเนาะ
ไปไหม
เอา
นี่ไงผ้าห่ม
มินถ้าหนูไม่รำหนูไม่มีตังค์นะลูก
เอ๊ะพูดแล้วหอบจักขนมจักผ้าห่มบาดนี้
มินเอาไปวางไว้ก่อน
โอ้ ย
ขนมห่อใหญ่จังเลย
วางไว้ก่อนลูกลูกจะ
นั่นนั่นนั่น
ต้องรำก่อนแล้วค่อยได้ตังค์แล้วเราจะไปกินชาไข่มุกกันจะพาเลโก้ไปอาบน้ำ
วางไว้ก่อนแล้วเลย
เอาวางไว้ก่อนลูก
โอ้ยกำลังแซบนะสู
เพิ่ง
กำลังแซบเว้ย
ฟื้นไข้กำลังกิน
เออ เอา
เดียว
ไปเข้าไปกับพี่มิวถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้าก่อน
อาหารเช้าไง
ไป นั่งเลยค่ะ
กินกับนม
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ